สวัสดีครับที่รับสู่ Puzzle Trade นะครับช่องวิเคราะห์กราฟราคาบิตคอยน์และเหรียญคริปโตเคอเรนซีครับ วันนี้ผมจะมาวิเคราะห์กราฟราคาบิตคอยน์ที่ Timeframe 4 ชั่วโมงครับ Timeframe 1 วันครับ Timeframe 1 ชั่วโมง อินดิเคเตอร์หนึ่งครับที่ชี้บางอย่างในกราฟบิตคอยน์ตอนนี้ครับ แล้วก็เหรียญ ICP ครับ เรามาเริ่มที่ Bitcoin Timeframe 4 ชั่วโมงนะครับเห็นได้ว่าเรามี Symmetrical Triangle ใช่ไหมครับ เหมือนที่ผมพูดไปในคลิปเที่ยวแล้ว แล้วก็อันนี้ผมลากมันใหม่นะครับ เห็นว่าเรายังไม่ได้ break out นะครับ แล้วก็ตอนนี้เราฟอร์มเป็น W pattern ครับ ซึ่งเรา break up ขึ้นมานะครับ ดังนั้น target ของ W เนี่ย ถ้าเราวัดจากไส้เทียนนะครับ อยู่ที่ 37,581 ครับ หรือถ้าวัดจากเนื้อเทียนนะครับ ก็จะอยู่ที่ 36,933 นะครับ ซึ่งเรามี target ตรงนี้แล้วนะครับ ทีนี้ครับ อันนี้คือ time frame 1 วันครับ เห็นได้ว่า Bitcoin นะครับฟอร์มเป็น parallel channel ครับ ซึ่ง parallel channel นะครับ เส้นบนทำหน้าที่เป็นแนวต้านแล้วเส้นล่างเป็นแนวรับครับ ดังนั้นครับ มีความเป็นได้ว่าถ้าเกิดว่า Bitcoin ครับจะหลุดจาก symmetrical triangle ตรงนี้นะครับ break down ลงมาครับ ก็แนวรับนะครับที่สำคัญก็คือ 34,680 เหรียญครับ ตรงนี้ก็จะทำที่รับราคา Bitcoin ครับ ถ้าเกิดว่า Bitcoin break ลงมา แล้วก็ถ้าเกิดว่ามันจะหลุดเส้นนี้ครับ ก็มีความเป็นได้สูงครับว่า Bitcoin ครับจะไป test แนวรับที่ 30,000 เหรียญ แต่ก็เหมือนกันนะครับว่าถ้าเรา break up นะครับ แนวต้านนะครับที่อีกแนวต้านหนึ่งก็คือแนวต้านที่ 39,400 เหรียญนะครับ ตรงนี้กันก็มันก็มีความเป็นได้เหมือนกันครับว่าไอ้ที่เรากำลังเห็นอยู่ตรงนี้ครับ ก็ต่อให้มันมีการ break up นะครับ เราอาจจะมีการเด้งที่ 34,000 เหรียญ เด้งที่ 38,000 เหรียญ ก็เด้งไปเด้งมาแบบนี้ครับ ก็ sideway ไปเรื่อย อันนี้ก็คือมีความเป็นไปได้เหมือนกันนะครับ ว่าเราจะออก sideway ไปใน channel นี้อีกสักพักหนึ่งครับ ถ้าเราลองดูที่ time frame 4 ชั่วโมง คุณจะเห็นว่าตรงนี้ครับ เรามี bullish divergence ใช่ไหมครับ ซึ่ง bullish divergence อันนี้ครับ เราก็มีการออกข้างมาตามที่ bullish divergence นี้ predict นะครับ ดังนั้น bullish divergence นี้ก็ค่อนข้าง play out มาครับ ถ้าลองมาดูที่กราฟ 30 นาทีนะครับ อย่างที่ผมบอกไปในคลิปเมื่อวานนะครับ ว่าเรามี bullish divergence ตรงนี้ใช่ไหมครับ จากนั้นราคาก็มีการขึ้นมาตาม bullish divergence ครับ เห็นได้ว่า divergence สองอันที่ผมยกตัวอย่างขึ้นมาเนี่ย มันคือ regular divergence นะครับ หรือว่า divergence ปกติ ซึ่งมันจะบอก signal นะครับ ว่าตลาดเขาอาจจะมีการกลับตัว หรือว่าอาจจะมีการหมดโมเมนตัมในเทรนนั้นๆครับ แต่ว่านะครับ มันมี divergence อีกรูปแบบหนึ่งครับ หรือว่า hidden divergence ครับ ซึ่งถ้าลองดูรูปของ hidden divergence นะครับ นี่คือ hidden divergence ครับ เห็นว่าเรามีเทรนลงมาใช่ไหมครับ เรามีlower high นะครับ ในกราฟราคา Bitcoin แต่ว่าใน RSI เรามี higher high นะครับ ซึ่ง อันนี้ครับเขาเรียกว่า bearish hidden divergence ครับ ซึ่งมันหมายความว่าราคานะครับจะมีการ follow ตามเทรนที่มีมาก่อนหน้านี้ครับ เช่นเรามีเทรนลงนะครับ เรามี hidden bullish bearish divergence ครับ จากนั้นเราก็มีเทรนลงอีกรอบหนึ่ง ซึ่งถ้าเราดูในกราฟราคา Bitcoin นะครับ จะเห็นได้ว่าตรงนี้ครับ เรามี lower high เรามีอันนี้ครับ high ตรงนี้ high ตรงนี้ ซึ่ง high อันนี้ครับ มันต่ำกว่า high นี้ แล้วก็ high นี้ต่ำกว่า high นี้ เรามี lower high ในกราฟราคา Bitcoin ครับ แต่ถ้าดูในกราฟ RSI นะครับ เรามี higher high ซึ่งอันนี้ครับก็คือ hidden bearish divergence นะครับ เห็นได้ว่าเรามี trend ใช่ไหมครับ เรามีเทรนขาลง เรามี hidden bearish divergence ดังนั้นเป็นไปได้ครับว่า เราจะมีการ ดิ่งลงมาต่อนะครับ ตามเทรนที่ถ้าเราลองดูที่ time frame 1ชั่วโมงครับ เห็นว่าราคานะครับมีการทำ lower high ใช่ไหมครับ แต่ใน RSI ครับทำ higher high ดังนั้นเป็นไปได้ครับว่าตรงนี้ก็คืออีกหนึ่ง hidden bearish divergence นะครับ ซึ่งเรามีเทรนขาลงแล้วใช่ไหมครับ เรามี hidden bearish divergence ก็เป็นไปได้ครับว่าตรงนี้เราจะมีเทรนลงอีกรอบหนึ่ง แต่ว่า hidden bearish divergence นะครับ สามารถ fail ได้เหมือนกันครับ แต่ว่าถ้ามันจะแม่นยำมากขึ้นนะครับ อีกหนึ่ง indicator หนึ่งที่มาดูก็คือเทรนครับ เพราะว่าเราเห็นว่ามันเป็น downtrend ครับ บางทีนะครับ เราเห็นว่าราคาเป็น downtrend นะครับ แล้วเราคิดว่าเรามี hidden bearish divergence เนี่ยแล้วมันจะ follow ตามลงมาต่อนะครับ แต่ว่าความจริงนะครับคือ เรามาจาก up trend ครับ ซึ่งแสดงว่าเทรนจริงๆครับ มันไม่ใช่ downtrend แต่เป็น up trend ครับ เรื่องนะครับ อย่างเช่น hidden bearish divergence นะครับ มันจะค่อนข้างแม่นยำนะครับ ถ้าเรามาจาก downtrend ซึ่งวิธีการดูเทรนที่ดีที่สุดนะครับ ก็คือการดูที่เส้น MA 200 ครับ ถ้าอยู่ข้างใต้เส้น MA 200 ครับ เราคือ downtrend ครับ ถ้าอยู่เหนือครับ เราคือ up trend นะครับ เช่นในกราฟ1ชั่วโมงตอนนี้นะครับ เราอยู่ใน downtrend นะครับ ถ้ามองจาก MA 200 ทีนี้ต่อมาดูในกราฟ Bitcoin ครับ time frame ใหญ่บ้างครับ time frame 1วัน เส้นนี้นะครับ เส้น สามเส้นนี้ครับ คือ William's Alligator Indicator ครับ ถ้าลองดูใน bull run นะครับ เห็นว่า William's Alligator เนี่ย เส้นสีเขียวนะครับจะอยู่ข้างบน เส้นสีแดงอยู่ตรงกลาง แล้วก็เส้นสีฟ้าอยู่ข้างล่างครับ อันนี้คือสัญญาณของตลาดใน up trend ครับ ที่ครับเวลามีเส้นมาพันๆกันแบบนี้ใช่ไหมครับ เส้นแต่ละเส้นมาพันๆกัน มันหมายความว่าถ้าเราดูว่ามาจาก up trend ครับ มีเส้นมาพันๆกัน เป็นไปสูงครับว่า ตลาดนะครับ จะมีการพักตัวเพื่อสะสมโมเมนตัมก่อนจะขึ้นต่อครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่นะครับที่เส้นนะครับ flip จากสี flip จากตรงนี้ครับ มาเป็นสีฟ้าอยู่ข้างบนแทนแล้วสีเขียวกลับมาอยู่ข้างล่างครับ มันเป็นสัญญาณของ downtrend ครับ ซึ่งเห็นว่าเรา flip ตรงนี้นะครับ เราก็มี bear market ใช่ไหมครับ ราคามีการ correction ลงมาครับ จนเรากลับมาเป็น bull run รอบใหม่ครับ ใช่ไหมครับ ซึ่งเห็นได้ว่าตรงนี้ครับ เราเปลี่ยนจาก up trend ใน William's Alligator มาเป็น downtrend แล้วนะครับ ซึ่งเห็นว่าเรา flip ตรงนี้ครับ ราคาก็มีการ correction ลงมาเรื่อยๆ ซึ่งนะครับ ถ้าลองดูที่ตรงนี้ครับ เรามีการ flip ใน William Alligator นะครับ ถ้าลองดูตรงนี้ครับ เรามีการ flip ใน William Alligator จากสีเขียวข้างบนมาสีเขียวข้างล่างแล้วสีฟ้าสับขึ้นมาข้างบนแทนครับ เรามีdowntrend ใช่ไหมครับ จากนั้นครับ ราคานะครับของ Bitcoin นะครับ พุ่งกลับขึ้นมาครับ แล้วมีการ reject ที่เส้นสีแดงครับ หรือว่าเส้นกลางของ William Alligator เนี่ย ราคานะครับก็มีการ correction ต่อไปมากกว่านี้ ซึ่งถ้าลองมาดูอีกตัวอย่างหนึ่งครับ เช่นตรงนี้ครับ เรามาจาก downtrend ใช่ไหมครับ ที่เรามีการ reject ขึ้นมาครับ เราเด้งกลับที่เส้นสีแดงของ William Alligator เรามีการ correction ต่ำลงมาครับ กรณีเดียวกันกับที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนะครับ เห็นได้ว่าเรามีdowntrend ใช่ไหมครับ ทีนี้ราคานะครับมีการ correction ลงมา เรามีการดีดกลับขึ้นไปแล้ว reject ที่เส้นสีแดงของ William Alligator นะครับ เรามีdowntrend ต่อลงมาครับ ดังนั้นก็เป็นไปได้ครับว่าถ้าเกิดว่าเรายังไม่สามารถเบรกเส้นสีแดงของ William Alligator นะครับ เราจะมีการ continue ต่อใน downtrend นะครับ ที่เราลองมาดูที่เหรียญ ICP บ้างครับ ก็จะเห็นได้ว่านะครับ ตอนนี้ ICP มีแนวรับตรงนี้ครับ ที่ค่อนข้างสำคัญ คือเส้นสีเหลืองนี้ครับ เห็นว่าเมื่อไหร่ที่ราคาชนแนวรับตรงนี้ ราคาจะมีการเด้งกลับใช่ไหมครับ อันนี้คือ trend line ครับ ซึ่งถ้าเราลองมาดูตรงนี้นะครับ เหมือนที่ผมบอกไปในคลิปที่แล้วว่า ใน ICP เราฟอร์มเป็น symmetrical triangle ครับ ซึ่ง symmetrical triangle breakdown ครับ target ของการ breakdown จริงๆเนี่ย มันคือ 82 เหรียญจุด96 นะครับ ดังนั้นครับก็ expect ไว้ว่าถ้าเกิดว่าเราจะมีการ break trend line ลงมานะครับ เป็นไปได้ครับว่าราคานะครับอาจจะมีการถูกดิ่งลงไปที่ target ที่ 82 กว่าเหรียญตรงนี้ครับ ตรงนี้ครับที่เมื่อก่อนเคยเป็นแนวรับของราคา ICP นะครับ เมื่อราคาบกลงมานะครับ เรามีdowntrend ใช่ไหมครับ จากนั้นเรามีการกลับขึ้นมาครับ แล้วเรา reject นะครับ จากที่เมื่อก่อนเคยเป็นแนวต้านเนี่ย จากที่เมื่อก่อนเคยเป็นแนวรับเนี่ย ตอนนี้กลายเป็นแนวต้านนะครับ ดังนั้นเนี่ย ถ้าราคานะครับอยากจะมีการพุ่งสูงขึ้นนะครับ ผมมองว่าเราต้องเบรกแนวต้านตรงนี้ให้ได้ครับ แล้วเราตกมาเพื่อหา support นะครับ แล้วก็พุ่งไปต่อครับ ถ้าเรามีการเบรกตรงนี้ลงไปนะครับ ก็อาจจะตกไปที่แนวรับเมื่อกี้ที่ผมบอกนะครับ อาจจะตกไปที่ target ของ symmetrical triangle ตรงนี้ครับ ที่ถ้าลองดูที่ EMA Ribbon บ้างนะครับเห็นได้ว่า ribbon ใน1ชั่วโมงครับ ยัง flip เป็นสีแดงอยู่นะครับ เราจะต้องพยายาม break ribbon ตรงนี้ให้ได้นะครับ แล้วเปลี่ยน ribbon เป็นสีเขียว ถ้าเมื่อไหร่นะครับที่ ribbon ใน1ชั่วโมงเนี่ยเป็นสีเขียวนะครับ ราคามีการปิดข้างบน อันนี้เป็นสัญญาณที่ค่อนข้าง bullish ในกราฟ1ชั่วโมงครับสำหรับตัวเหรียญ ICP 4 ชั่วโมงครับ ก็เหมือนเดิมครับเรายังอยู่ใน bearish นะครับ เรามีการกลับขึ้นมาเพื่อ rejection จากเส้นบนของ EMA Ribbon นะครับ แล้วก็ตกไปต่อนะครับ ดังนั้นครับ ถ้าเราอยากจะ flip มาเป็น bullish ใน 4 ชั่วโมงครับ เราต้องเบรกเส้นบนของ EMA Ribbon ให้ได้ครับ ทีนี้ครับก็ ถ้าใครนะครับชอบคลิปวันนี้นะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ครับ กดแชร์ครับ แล้วก็กด Subscribe ครับ ที่สำคัญครับ อย่าลืมกดกระดิ่งครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ที่ Puzzle Trade จะอัปเดตให้ทุกๆวันครับ